ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน
เสนอตอนคำพูดมัดใจ คำพูด มีสิ่งแปลกประการหนึ่งคือ ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด หลังพูดคำพูดเป็นนายเรา คนเขาแม้ไม่ได้ถูกมัดตัวแต่พูดขึ้นเมื่อใดก็เหมือนเกิดเครื่องพันธนาการร้อยรัดตนเองเมื่อนั้น เพราะเป็นคำพูดที่ไม่เกิดประโยชน์ และกลับเป็นโทษภัยแก่ตนเอง เป็นถ้อยคำที่เป็นพิษแก่ผู้พูดและผู้ฟัง เป็นคำพูดที่มัดตัวผู้พูดโดยแท้ คนมีปัญญาแม้ถูกมัดตัวแต่พูดขึ้นเมื่อใดเครื่องพันธนาการอันแน่นหนาก็พลันถูกปลดทิ้งเมื่อนั้น เพราะเป็นถ้อยคำที่มีเหตุมีผล สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ฟัง เกิดสุขเมื่อได้ยิน เกิดประโยชน์เมื่อลงมือปฏิบัติ เป็นถ้อยคำที่ชาญฉลาด ที่ถูกการพอเหมาะพอดี เป็นถ้อยคำอันอมตะ ที่ทุกผู้ทุกนามยอมสิโรราบ และบัณฑิตทุกท่านสรรเสริญ เป็นคำพูดที่มัดใจผู้ฟังโดยแท้ ดังสุภาษิตที่ว่าไว้ คำพูดร้อนแรงยิ่งกว่าไฟ คำพูดชื่นใจยิ่งกว่าน้ำเย็น คำพูดทำลายได้ทุกสิ่ง จุดกำเนิดแห่งความแตกแยกก็คือคำพูด จุดกำเนิดของความสามัคคีก็คือคำพูดอีกเหมือนกัน ดังนั้น ศัตรูสำคัญของความสามัคคีก็คือคำพูด พึงระวังคำพูดไว้ได้สามัคคีก็ไม่แตก คำพูดที่ควรระวังก็คือคำพูดของพวกเดียวกันเองนี่แหละ ที่พูดโดยขาดความระมัดระวัง กับคำพูดของคนอื่นที่พูดเพื่อให้เกิดการทะเลาะและระแวงกันเอง ดังนั้นคนในหมู่คณะจะต้องหนักแน่นในเรื่องของคำพูด ไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่าย ต้องมีสติและปัญญา พิจารณาให้ถ่องแท้อยู่เสมอ มิเช่นนั้น จะรักษาความสามัคคีของหมู่คณะกันไว้ไม่ได้เลย